สวัสดีค่ะลูกปลานะคะวันนี้ลูกปลาจะพูดในเรื่องของการทำระบบน้ำอัตโนมัตินะคะว่า เราจะทำระบบน้ำอัตโนมัติยังไงขั้นแรกคือเราจะต้องดูขนาดโรงเรือนของเราก่อนนะคะ เราต้องลองเดินสาย พี อี ก่อนแล้วเราก็ลองเจาะหัวหมอกก่อนอ่า ที่ลูกปลาบอกว่าให้เราทำแบบนี้ก่อนเพื่อที่เราจะได้ไปคำนวณขนาดของปั๊มได้นะคะว่าเราจะต้องใช้ปั๊มที่มีแรงดันที่เท่าไหร่ และจะต้องใช้ปั๊มประเภทไหน สิ่งที่ลูกปลาทำกับโรงเรือนของลูกปลานะคะคือลูกปลาเดินสาย พี อี สิบหก มิลก่อนแล้วลูกปลาก็ลองเจาะหัวหมอกก่อนแล้วลูกปลาใช้หัวหมอกสี่ทิศในแต่ละโรงเรือนในแต่ละโซนของลูกปลาลูกปลาก็จะเดินสายก่อนเจาะหัวหมอกก่อนแล้วก็ดูความกระจายของน้ำนะคะว่าน้ำเนี่ยมันกระจายได้ทั่วทุกมุมของโรงเรือนไหมถ้าหากว่าน้ำกระจายได้ไม่ทั่วทุกมุมลูกปลาก็จะแทรกหัวหมอกเป็นระยะระยะนะคะพอเราเราเดินระบบก่อนเราเดินระบบ ระบบนี้ก่อนด้วยด้วยระบบประปาเราทดสอบด้วยระบบประปานะคะ เราลองทำดูก่อน คือระบบแบบนี้ส่วนใหญ่มันจะไม่ไม่ใหญ่มากนะคะคือโรงเรือนมันจะไม่ใหญ่มากมันไม่ใช่ว่าเราจะเดินระบบทีหัวหมอกแปดสิบหัวนี้เราก็ไม่ใช่นะคะอย่างของลูกปลาโรงเรือนใหญ่แปดเมตรคูณแปดเมตรอย่างเงี้ยเอาใช่ลูกปลามีประมาณหกสิบเจ็ดสิบหัวแต่ลูกปลาแบ่งเป็นสี่โซนนะคะเพราะฉะนั้นในโซนหนึ่งของลูกปลาก็จะอยู่ที่ยี่สิบหัว สิบห้าถึงยี่สิบหัวเท่านั้น เพราะฉะนั้นณวันที่ลูกปลายังไม่ได้ติดตั้งระบบปั๊ม ลูกปลาใช้ระบบประปาอยู่ก็ประปาก็ยังสามารถเอาอยู่อยู่แล้วทีนี้พอวันหนึ่งที่ลูกปลาติดตั้งปั๊มลูกปลาก็นับหัวหมอกของลูกปลาเลยว่าหัวหมอกของลูกปลามีทั้งหมดกี่หัว แล้วจะต้องใช้ปั๊มขนาดเท่าไหร่แล้วลูกปลาแบ่งออกเป็นสี่โซนแล้วการให้น้ำของแต่ละโซนจะให้คนละเวลากันเพราะฉะนั้น ปั๊มที่ลูกปลาจะใช้คือปั๊ม สองจุดแปด บาร์ ลูกปลาจะใช้ปั๊ม สองจุดแปด บาร์นะคะเพราะว่าปั๊ม สองจุดแปด บาร์นี่มันก็มากเพียงพอสำหรับหัวหมอกยี่สิบหัวแล้วแล้วก็ถ้าหากว่าเราใช้ปั๊มที่มันใหญ่กว่านี้อ่ะมันจะดันหัวหมอกกระจุยเลยนะคะอย่างสมมุติเราใช้ปั๊ม สี่ห้า บาร์อย่างเงี้ยมันจะดันหัวหมอกกระจุยเลยหรือถ้าใครแบบใช้ปั๊มฉีดยาข้าวเนาะปั๊มฉีดยาข้าวแบบปั๊มร้อยบาร์อย่างเงี้ยแล้วมาปรับ drain น้ำทิ้ง drain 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 น้ำทิ้งก็คือระบายน้ำออกอีกทางนึงแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเข้าไปในระบบแบบนี้มันน่าเสียดายน้ำนะคะเพราะว่าปั๊มร้อยบาร์ถ้าปรับมาให้เหลืออยู่แค่สองบาร์สามบาร์หรือห้าบาร์มันค่อนข้าง overload นะคะมันจะ overload มากแล้วเราจะต้องทิ้งน้ำเยอะมาก อัตราการไหลของเราต้องรู้อัตราการไหลของปั๊มอย่างปั๊ม สองจุดแปด บาร์ของลูกปลาเนี่ยจะมีอัตราการไหลอยู่ที่สิบเจ็ดลิตรต่อนาทีนะคะเพราะฉะนั้นลูกปลาจะต้องรู้ทันทีเลยว่า หนึ่งหัวหมอกหนึ่งหัวของลูกปลา ในหนึ่งนาทีอ่ะ มันพ่นน้ำออกมาเยอะแค่ไหน มันระบายน้ำออกมาได้มากแค่ไหนเพราะหัวหมอกรูเท่าเข็มเองนะคะ แล้วลูกปลาจะต้องใช้หัวหมอกมากแค่ไหนถึงปั๊มถึงจะไม่ดีดเวลาปั๊มมันดีดนะคะมันจะดีดเป๊ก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 แบบนี้ตลอดเวลาเลยเอ่อดีดมากๆแบบนี้ไม่ดีนะคะเดี๋ยวปั๊มเสีย เอ่อเพราะฉะนั้นลูกปลาก็จะทำหัวหมอกของลูกปลาให้มัน balance กับปั๊มเพราะฉะนั้นลูกปลาก็เลยใช้ปั๊มแรงดัน สองจุดแปด บาร์นะคะในการในการทำระบบหรือถ้าหากว่าใครระบบใหญ่กว่านี้อาจจะหกสิบหัวแปดสิบหัวเพื่อนๆอาจจะใช้ปั๊มสี่บาร์ก็ได้นะคะแค่ปั๊มสี่บาร์ปั๊มปั๊ม ที่มีแรงดันแบบนี้มันจะไม่แพงนะคะตัวนึงประมาณ สองถึงสามพัน บาทอย่างของลูกปลาเนี้ย สองจุดแปด บาร์ก็ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทหรือถ้าเป็นปั๊มสี่บาร์นะนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าบาทก็ลองลองดูนะคะลองลองดูขนาดโรงเรือนของเราก่อนแล้วก็ลองดูหัวหมอกของเราก่อนแล้วเราจะถึงสามารถมากำหนดขนาดปั๊มของเราได้ว่าเราจะต้องใช้ปั๊มแบบไหน ใช้ปั๊ม แรงดันเท่าไหร่แบบนี้นะคะ แล้วก็ อัตราการดูอัตราการไหลของปั๊มด้วยกับ จำนวนหัวหมอกของเราเราต้องคำนวณนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่คำนวณมันจะเป็นความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงเลยเวลาที่เราติดตั้งระบบแล้วอะเราจะต้องมาตามแก้ไขนะคะหากใครชอบคลิปสาระดีๆแบบนี้นะคะสามารถติดตามลูกปลาได้ใน YouTube Channel ที่ชื่อว่า Master SY เส้นทางเศรษฐีและเพจ Facebook ที่ชื่อว่าฟาร์มเห็ดสุรางคนางอุตรดิตถ์นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะก่อนจากกันก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกด See First ให้กับลูกปลาด้วยนะคะเวลาที่ลูกปลาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้ลูกปลาไปกันนะคะบ๊ายบายค่ะ